สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่างทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ตามความเรียกร้องนำให้ความรู้นะคะ ให้กับพี่ๆช่างนะคะ เกี่ยวกับการใช้สีสามบวกไปแล้วนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ชาร์ตสีสามบวกมีค่อนข้างเยอะ แล้วก็หลายสี เอ็มก็เลยตั้งใจว่าจะทำเป็น อี พี อี พี ให้ แต่ว่าคงไม่ได้ดั่งใจนะคะ พี่ๆช่าง เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ เอ็มจะมาสรุปทั้งหมดเกี่ยวกับชาร์ตสีสามบวกมาให้ฟังกันค่ะ ทั้งหมดนะคะ เก้าสิบเก้า เบอร์จะถูกจัดเรียงกันอยู่อย่างสวยงามนะคะ และเป็นหมวดหมู่อยู่สองฝั่งหน้า ก็จะมีฝั่งที่ เป็นระดับ แปด นะคะขึ้นไปแล้วก็ฝั่งที่มีระดับ เจ็ด ลงมา ทีนี้นะคะ นอกจากข้างนี้นะคะจะเป็นสีที่ทำในระดับ แปด ขึ้นไปนะคะ ยังบ่งบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือระดับความเข้มของเม็ดสีในหลอดนะคะ ดังนั้นเวลาเราจะพยากรณ์นะคะ หรือคำนวณ เมลานินจากสีผมธรรมชาติ แล้วก็เมลานินสีในหลอดนะคะ ก็จะทำให้เราพยากรณ์ง่ายแล้วก็สามารถ ผสมสีได้ง่ายขึ้นค่ะ เพราะว่าเรารู้ว่าเม็ดสีในหลอดนะคะ มีประมาณเท่าไหร่และเป็นสีอะไรค่ะ ชาร์ตสีสามบวกนะคะ ทั้งหมดที่เห็นกันอยู่ทั้งหมดนี้นะคะ มีทั้งหมด เก้าสิบเก้า เบอร์ค่ะ ขอขึ้นเป็นภาพชาร์ตสีนะคะ ในหมวดที่หนึ่งค่ะ คือกลุ่ม basic tone นะคะ กลุ่ม basic tone ก็จะมีตัวเลขด้านหน้าและ ขีดนะคะ แล้วก็มีตัวเลขด้านหลังนะคะ ตัวเลขด้านหน้าแสดงถึงอะไร แสดงถึง ระดับความสว่างของเม็ดสีนะคะ แล้วก็ตัวเลขด้านหลังนะคะ ก็จะแสดงถึงประกายของเม็ดสีนะคะ โดยขีดหนึ่งศูนย์นะคะ เป็นสี เทานะคะ หนึ่งเป็นเทานะคะ หนึ่งศูนย์เป็นเทา แต่เป็นเทาที่ มีเบสเป็นสีม่วงนะคะ สีสีต่อไปนะคะ ขีดสองศูนย์นะคะ ขีดสองศูนย์เป็นสี เทาเขียวนะคะ ขีดสองศูนย์เป็นขีดสีเทาเขียวนะคะ ขีดสามศูนย์นะคะ เป็นบลอนด์เป็นสีนวลๆด้วยความเป็นเม็ดสีของญี่ปุ่นเขาจะมีความเบาๆนะคะ สีขีดสี่ศูนย์นะคะ เป็นสีส้ม แต่ส้มไม่ได้แป๊ดนะคะ เพราะว่าสีสามบวกนะคะ ตั้งใจมาเป็นสีพรีเมียม ดังนั้นสีส้มเขาจะดูเป็นสีส้มแบบลูกคุณหนูผู้ดีนะคะ คือส้มอ่อนๆเนาะ ส่วนขีดห้าศูนย์นะคะ เป็นสีแดงก็อย่างเดิมค่ะ ด้วยความที่สีสามบวกนะคะ ก็ออกมาออกแบบมาให้เรียบหรูดูแพง ก็จะแดงไม่แป๊ดป๊าดนะคะ แดงแบบชมพูระเรื่อแบบผู้ดีนั่นเองนะคะ ขีดห้าแปดนะคะ เป็นชมอีกสีหนึ่งที่ขายดีมากแล้วก็สวยมากใช้กับลูกค้าแล้วแบบลูกค้าติดใจทุกคนเลยค่ะ เพราะว่ามันออกแดงชมพู คือออกชมพูไม่เหมือนใคร มันจะออกหม่นๆนะคะ กลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มที่มีความเป็นสีหม่น นะคะ สีเทาและเป็นสีที่ มีชื่อและตั้งเป็นรหัสที่หมวดที่สองเป็นสีเทาทั้งหมดแต่เป็นเทาประกายต่างๆนะคะ พี จี จี นะคะเป็นเทาเบจนะคะเป็นเทาเบจ ดูอบอุ่นนะคะ สีที่สองนะคะ พี แอล จี เป็นสีโทนส้มหม่นนะคะ สีที่สาม ดับเบิลยู เอ เอส นะคะเป็น เทาน้ำเงินนะคะเป็นเทาน้ำเงิน สีที่สี่นะคะ เอส เอ เอส นะคะเป็นสีเทาหม่นควันบุหรี่นะคะสีเทาหม่นควันบุหรี่ สีที่ห้าเป็นสี เอส เอ็ม เอ นะคะสี เอส เอ็ม เอ เป็นเขียวหม่นควันบุหรี่ค่ะ สีที่หกนะคะก็จะเป็น เอส อาร์ เอ็ม วี ก็คือจะเป็นสีเป็นสีที่เทาโทนม่วงนะคะก็จะเป็นสีที่สามารถนำมาใช้ผสมได้กับทุกสีที่อยากได้หม่นมากขึ้นนะคะก็จะมีเป็นสี ดับเบิลยู เอ เอส นะคะแล้วก็ เอส อาร์ เอ็ม วี ทั้งสองสีนี้นะคะใช้ในการกดเมลานินในเส้นผมที่เราไม่ต้องการนะคะมันก็จะไม่หนักเกินไปแล้วทำให้สีหม่นไม่ทึบนะคะสีหม่นจะได้เป็นหม่นที่สวยแล้วก็ไม่ทึบด้วยนะคะก็นำไปเลือกใช้ได้สีหมวดถัดไปนะคะเป็นสีสีธรรมชาตินะคะหรือว่าจะสามารถเติมกลับเข้าไปเวลาเราทำสีอะค่ะไม่ว่าจะเป็นกลบด่างหรือว่าสีปิดผมขาวนะคะเราต้องใช้สองเบอร์นี้สองสีนี้นะคะไม่ใช่ไม่ใช่สองเบอร์สิต้องใช้สองตระกูลนี้นะคะในการปิดผมขาวหรือกลบด่างนะคะสีสามบวกนะคะออกแบบโดยช่างทำผมนะคะของเกาหลีและญี่ปุ่นนะคะร่วมกันคิดค้นนะคะเขาก็จะเข้าใจว่าเมลานินของคนเอเชียค่ะในเส้นผมเนี่ยไม่เท่ากันนะคะดังนั้นเขาก็จะแบ่งออกเป็นสอง สองตัวค่ะก็จะมี ซี บี และ เอ็น บี ค่ะตัว ซี บี นะคะสังเกตเวลายกผมขึ้นมาบางคนผมเป็นยังไงผมธรรมชาติยกขึ้นมาปุ๊บ แดงบางคนยกขึ้นมาปุ๊บออกเหลืองนะคะดังนั้นนะคะเวลาเราไปเลือกใช้ผสม สีที่เติมกลับเข้าไปในเส้นผมนะคะให้ดูเมลานินสีธรรมชาติที่อยู่ในเส้นผมของลูกค้าว่า เป็น ซี บี หรือ เอ็น บี แล้วเราก็จะเลือกใช้สี ซี บี หรือ Chestnut Brown นะคะสีนี้ เหมาะกับผมคนเอเชียที่มีเมลานินผมเป็นสีแดงนะคะตัวนะคะ เอ็น บี ยกขึ้นมาปุ๊บผมออกเหลืองๆสะท้อนออกมาเป็นเหลืองๆออกเป็นแบบสีลินินนะคะสีออกเหลืองๆหน่อยๆนะคะให้ผสมเป็น เอ็น บี สาม เอ็น บี จนถึง หก เอ็น บี นะคะส่วน ซี บี นะคะจะจะมี ห้า ซี บี ที่ปิดผมขาวสนิทนะคะดังนั้นถ้าบอกว่าอยากปิดผมขาวสนิทให้ใช้ ห้า ซี บี หรือว่าจะเป็น หก เอ็น บี นะคะก็จะเป็นสีปิดผมขาวแฟชั่นนะคะสามารถเอาไปผสมกับสีแฟชั่นที่เราต้องการในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งได้เลยค่ะ หน้าที่นะคะของสี เอ็น บี และ ซี บี นะคะเป็นสีเป้าหมายก็ได้นะคะใครที่บอกว่าอยากได้สีแล้วก็จิ้มสี เอ็น บี หรือสี ซี บี นะคะสามารถใช้เป็นสีเป้าหมายได้หน้าที่อย่างที่สองนะคะก็คือปิดผมขาวสีที่ปิดผมขาวได้สนิทนะคะก็จะมี สาม เอ็น บี จนถึง หก เอ็น บี นะคะส่วน ซี บี นะคะจะจะมี ห้า ซี บี ที่ปิดผมขาวสนิทนะคะดังนั้นถ้าบอกว่าอยากปิดผมขาวสนิทให้ใช้ ห้า ซี บี หรือว่าจะเป็น หก เอ็น บี นะคะก็จะเป็นสีปิดผมขาวแฟชั่นนะคะสามารถเอาไปผสมกับสีแฟชั่นที่เราต้องการในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งได้เลยค่ะ แล้วยังมีอีกหน้าที่หนึ่งก็คือหน้าที่การกบด่างนะคะใครที่อยากทำสีแฟชั่นแต่ว่าสีผมไม่เท่ากันหนึ่งเส้นผมมีทั้งหมด สาม สี่ สีอะไรก็ตามนะคะให้เลือกใช้สี เอ็น บี หรือ ซี บี นะคะในการผสมกับสีที่เราต้องการนะคะในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะก็จะทำให้สีเท่ากันเสมอกันทั้งเส้นนะคะด้วยความที่ เอ็น บี กับ ซี บี เป็นสีธรรมชาติในพื้นผมดังนั้นเขาจะช่วยเติมสีกลับเข้าไปในเมลานินในเส้นผมนะคะก็จะทำให้สีผมเสมอกันทั้งเส้นค่ะ ต่อไปนะคะเป็นกลุ่มเป็นหมวดของ L Series กับ H Series นะคะใครที่ขี้เกียจผสมสีสายขี้เกียจมาทางนี้สายขี้เกียจเรียนนะคะก็บอกว่ามาทางนี้เพราะ L Series และ H Series เป็นสีที่ผสมมาแล้ว ทั้งหมดนะคะออกแบบมาแล้วออกแบบมาทั้งหมดนะคะ ด้วยกันสองกลุ่มค่ะกลุ่มที่หนึ่งนะคะ L Series L Series เป็นสีที่มีตัวอักษรนำหน้าด้วยตัว L และสีที่ทำออกมาจะอยู่ในระดับ สี่จุดห้า ถึง ห้า นะคะดังนั้น เวลาลงสีที่ขึ้นต้นด้วย L นะคะจะมีความสว่างถึงอยู่ที่ สี่จุดห้า ถึง ห้า ตามขนาดของเส้นผมนะคะถ้าผมเส้นเล็กนะคะก็จะมีความสว่างที่ระดับ ห้า แต่ถ้าผมเส้นใหญ่มันก็จะเข้มหน่อยอยู่ในระดับ สี่ถึง สี่จุดห้า เนาะต่อไปนะคะเม็ดสี L Series นะคะมีข้อดีก็คือเม็ดสีเขาจะเข้ม แต่มีความหม่น ดังนั้นยิ่งสระยิ่งสวยยิ่งนวลแน่นอนค่ะไม่ออกส้ม เพราะว่าด้วยความที่เขามีเม็ดสีที่ค่อนข้างแน่นนะคะก็จะอยู่นาน ถ้าผมอยู่ในระดับ หกจุดห้า ลงมานะคะอยู่ในระดับ หก หรือ หกจุดห้า ลงมานะคะสามารถทำครั้งเดียวรอบเดียวได้สีเท่ากันเสมอกันทั้งเส้นเลยนะคะแต่มีข้อแม้ว่าผมต้องมีอยู่ในระดับ หกจุดห้า ลงมานะ สี L Series นะคะเป็นสีปิดผมขาวด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ผมดูหนานะคะ ผม L Series นอกจากจะปิดผมขาวแล้วยังช่วยทำให้ดูผมหนาขึ้นนั่นเองนะคะ เวลาใครผมบางนะคะ ก็แนะนำให้ทำเป็น L Series ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นกลุ่ม H Series นะคะ H กลุ่ม H Series นะคะ ก็จะมีความสว่างที่ทำออกมาแล้วอยู่ในระดับ ห้าจุดห้า ถึง หก นะคะ ก็จะเป็นโหมดความสว่างระดับกลางนะคะ ก็ถึงสว่างเลยนะคะ ก็ถ้าใครบอกว่าอยากได้สีที่ผสมออกมาแล้วนวลทำได้แล้วทำทำบนพื้นผมธรรมชาติแล้วได้สีนวลสวยนะคะ แล้วก็เป็นสีน้ำตาลที่คลาสสิกแล้วก็ดูมีเสน่ห์นะคะ ให้เลือกเป็น H Series ค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวสายยืดสายดัดนะคะ ที่บอกว่าอยากทำสีอยากทำสีแล้วได้สีแฟชั่นที่สวยแต่ผสมสีไม่เก่งเพราะว่าดัดเก่ง ให้เลือกสีเป็น H Series หรือ L Series นะคะ แต่แนะนำนะคะ ถ้าอยากได้เป็นสีแฟชั่นที่เห็นสีชัดหน่อย ให้ใช้เป็น H Series เนาะ H Series นะคะ ตั้งแต่พื้นระดับ หกจุดห้า ลงมานะคะ สามารถทำได้ครั้งเดียวนะคะ สีจะอยู่ในระดับที่ ห้าจุดห้า ถึง หก นะคะ ก็ประกายก็จะชัดขึ้นเนาะ จุดเด่นนะคะ เป็นสีที่ผสมมาแล้วสามารถเบอร์เดียวแล้วได้สีเลยนะคะ เป็นสีโทนหม่นดูเรียบร้อย ดูหรูหราเข้ากับทุก การงานอาชีพนะคะ ก็จะดูสุภาพเรียบร้อยนะคะ ดูแบบเอ๊ะคุณหนูคุณใจนะคะ ก็สามารถถ้าไม่สามารถผสมสีเองได้นะคะ ก็ให้เลือกเป็น H Series ค่ะ สีหมวดต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของแม่สีนะคะ แม่สีสามบวกนะคะ อย่างที่เอ็มบอกว่าสีสามบวกนะคะ ออกแบบโดยช่างผมที่เข้าใจผมคนเอเชียนะคะ โดย ชาแม่สีนะคะ ก็จะออกแบบมานะคะ แล้วมีเลขด้านหน้านะคะ เช่นนะคะ เช่น ซี แปด เอ็ม ที นะคะ ซี แปด บี แอล ซี แปด จี แอล ซี ห้า บี แอล ซี ห้า โอ อาร์ ซี ห้า อาร์ ดี แล้วก็ ซี ห้า วี แอล แล้วก็ ซี ศูนย์ เอ็ม ที ซี ศูนย์ บี แอล ซี ศูนย์ จี แอล ซี ศูนย์ โอ อาร์ ซี ศูนย์ อาร์ ดี แล้วก็ ซี ศูนย์ วี แอล นะคะ สีทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นแม่สีที่มีตัวเลขอยู่นะคะ ตัวเลขนะคะ ตัวเลขบ่งบอกถึงอะไร หมายถึงดวงชะตา ไม่ใช่ <laughs> ตัวเลขหมายถึงนะคะ ตัวเลขหมายถึงความระดับความเข้มของเม็ดสีค่ะ ถ้านะคะอยากได้ความเข้มของเม็ดสีที่ มีความสว่างความเข้มของเม็ดสีที่ไม่ได้เข้มมากนะคะให้เลือกเป็นเลขแปด เนาะส่วนเลขห้านะคะก็จะมีความเข้มของเม็ดสีที่อยู่ในระดับปานกลางนะคะ สี ซี แปด นะคะสี ซี แปด ที่มีด้านหน้าเป็น C แล้วก็เลขแปดสามารถนำไปทำบนพื้นผมธรรมชาติได้เลยนะคะถ้าบอกว่าอยากได้มนเทานะคะก็ให้เอา ซี แปด เอ็น ที ลงบนผสมกับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์หนึ่งต่อหนึ่งลงบนพื้นผมได้เลยค่ะเป็นแม่สีพิเศษที่สามารถนำมาเป็นสีแฟชั่นได้เนาะส่วน ซี ห้า นะคะ C ที่มีเลขห้าตามนะเป็นแม่สีที่นำมาผสมกับสีที่มีแม่สีน้อยเช่น สีที่อยากได้สีพื้นผมสว่างแต่ เม็ดสีชัดด้วยแต่ว่าไม่อยากปรับพื้นทำยังไงให้ใช้สีที่มีความสว่าง สีที่ขึ้นด้วยเลขสิบเอ็ดนำหน้าแล้วผสมแม่สีในแม่สีที่ต้องการในอัตราส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้สีที่สว่างแล้วก็มีเม็ดสีด้วย ไม่ต้องฟอกไม่ต้องปรับพื้นได้สีที่สว่างขึ้นนะคะส่วน ซี ศูนย์ นะคะ ซี ศูนย์ สีทั้งหมดที่ขึ้นด้วยด้วย ซี ศูนย์ ด้วยความที่สามบวกเขาเป็นต้นฉบับของการทำ color blast สี ซี ศูนย์ ทั้งหมดนะคะก็จะสามารถนำมาทำ color blast ได้ทั้งหมดนะคะออกแบบมาเฉพาะในการทำ color blast โดยเฉพาะเลยนะคะดังนั้นเม็ดสีของ ซี ศูนย์ จะมีความ เข้มมาก นะคะมีความเข้มมากด้วยความที่เขาต้องนำไปผสมกับ สีพื้นนะคะสีที่ทำสีที่นำมาทำ color blast คือสีคือ หก เอ็น บี ห้า เอ็น บี สี่ เอ็น บี สาม เอ็น บี แล้วแม่สีที่ขึ้นต้นด้วย ซี ศูนย์ สีพวกนี้ออกแบบมาเฉพาะเพื่อการทำ color blast นะคะอยากเรียนรู้การทำ color blast เพิ่มเติมเดี๋ยวเอ็มมีคลิปให้คลิปหนึ่งนะคะอันนี้ขออธิบายเกี่ยวกับชาร์ตสีนะคะโดยตรงก่อนเพราะว่าคนที่ยังไม่เข้าใจชาร์ตสีมีเยอะมากนะคะดังนั้นขออธิบายชาร์ตสีก่อนเอาเป็นเรื่องๆเนาะเป็นสีพิเศษ มีสีพิเศษด้วยเหรอ มีค่ะเป็นเครื่องมือหรือตัวช่วยนะคะตัวช่วยเรายังไงนะคะมีสีพิเศษนะคะที่เป็นตัวช่วยเครื่องมือฉุกเฉินเลยก็ว่าได้นะคะมีทั้งหมดนะคะสี่ตัวนะคะสีที่หนึ่งสีปรับพื้นนะคะ ซี สิบสาม ซี แอล ซึ่งสามารถลิบความสว่างได้ถึงระดับ เจ็ดจุดห้า นะคะเดี๋ยวนี้คือใช้สี ซี สิบสาม ซี แอล ได้เลยนะคะสีที่สองสี C O C L นะคะ เป็นสีที่มีไว้เจือจางนะคะ ลดความเข้มของเม็ดสีนะคะ ลดความเข้มของเม็ดสี ถ้าอยากได้สีที่อ่อนกว่านี้นะคะ ก็ใช้เป็น C ศูนย์ ซี แอล หรือเป็นสีขาวที่คอยเอาไปผสมเพื่อให้เม็ดสีมันอ่อนลงนั่นเองนะคะ สีต่อไปเป็นสี บี เจ็ดเจ็ด นะคะ บี เจ็ดเจ็ด นะคะ เป็นสีน้ำตาลดำ สีนี้เป็นสีปิดผมขาวโดยเฉพาะเหมาะสำหรับคนที่อยากได้สีที่เข้มมากน้ำตาลไม่พอขอดำด้วยค่ะ ขอเป็นน้ำตาลดำๆเลยได้ไหมคะ เวลาอยู่ในร่มให้เป็นสีดำเลย แต่พอออกแดดนิดๆขอเป็นน้ำตาลนิดๆ เออเคยไหมอยากได้ดำแต่อยากให้ออกเป็นน้ำตาลนิดๆนะคะ สี บี เจ็ดเจ็ด ค่ะ เป็นสีทางเลือกหนึ่งค่ะ เป็นสีที่เครื่องมือสำหรับปิดผมขาว แล้วบอกว่าอยากได้สีเข้ม black brown นะคะ ก็ให้ใช้ บี เจ็ดเจ็ด ได้เลยค่ะ สีต่อไปนะคะ เอช หนึ่งหก ค่ะ เอช หนึ่งหก เป็นสีอะไรนะคะ เอช หนึ่งหก เนี่ยออกแบบมาเฉพาะเพื่อกดเมลานินในเส้นผมค่ะ ถ้าเราปรับพื้นนะคะ หรือว่าเราพื้นผมปรับพื้นด้วย ซี สิบสาม ซี แอล นะคะ ไม่รู้จะเอาสีอะไรนะคะ มาลงแต่อยากได้เป็นโทนหมดนะคะ สี เอช หนึ่งหก นะคะ สามารถนะคะนำไปกดเมลานินสีเหลืองได้เลยค่ะ เขาออกแบบมาเฉพาะนะคะ เพื่อเข้าไปกดเมลานินสีเหลืองโดยเฉพาะนะคะ หรือสามารถใช้ เอช หนึ่งหก นะคะ ลงบนพื้นผมธรรมชาติได้สีเลยเหมือนกันค่ะ ก็จะออกเป็นสีน้ำตาลออกหม่นๆนะคะ เหลือบแบบเทาสวยมากนะคะ ต้องลองบอกได้เลยว่าทั้งสี่เบอร์นี้เป็นสีเครื่องมือที่จำเป็นต้องมีในร้านเกี่ยวกับชาร์ตสี ถ้ามีอะไรตรงไหนไม่เข้าใจนะคะ หรือดูชาร์ตสีแล้วยังไม่เข้าใจอีกนะคะ อยากเรียนเพิ่มเติมตัวต่อตัวนะคะ สามารถทัก inbox นะคะ มาเรียนได้ที่จังหวัดตาก หรือพบกับพี่ๆนะคะ ทีมงานที่จะไปคอยให้เวิร์กช็อปในจังหวัดต่างๆนะคะ ก็ฝากกดติดตามเอ็มด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะที่คอยติดตามเอ็มแล้วก็คอยสนับสนุนสั่งซื้อสินค้ากับเอ็มค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กดติดตามกันด้วยนะคะ